สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย ซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ 16.30 นาฬิกาวันนี้ประเด็นข่าวฟุตบอลไทยมีให้ได้พูดคุยกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นโด่งดังเป็นพลุแตกนะครับ โด่งดังสุดๆครับพ่อแม่พี่น้อง ญี่ปุ่นยังยอมรับนะครับล่าสุดเนี่ยสื่อเจลีกโพสต์ยก สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยหลังประเดิมเกมแรกในศึกเจลีกนะครับตอนนี้อนาคตของสุภโชคนะครับใช้ไหลจริงๆแต่ดันสวนทางกับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับล่าสุดนั้นก็ ลงประเดิมเกมอุ่นเครื่องนะครับให้กับอุระเรดไดมอนด์พ่ายกับคู่แข่งไปอีก 1-2 นะครับส่วนล่าสุดในศึกเจลีกนัดแรกก็ไม่มีชื่อด้วยนะครับอุ้ยจะเป็นเจ้าเห็ดคักเห็ดแน่ ตอนนี้นะสุภโชคของเราโด่งดังนะครับสืบเนื่องมาจากฟอร์มการเล่นของศึกเอเชียนคัพด้วยนะครับที่ยิงปั่นโค้งๆอย่างสุดสวยนะครับ ส่วนอีกประเด็นนึงครับ ซิโก้เปิดใจวินาทีคว้าชัยชนะประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่ทำได้นะครับเดี๋ยวเปิดใจยังไงเดี๋ยวเรามาชมส่วนอีกประเด็นนะครับนั่นก็คือ ดิโก้ลุยซันโตผู้เปลี่ยนบุรีรัมย์ได้โพสต์ช็อตเล็กที่2โหดอย่างสุดนะครับ และสุดท้ายนะครับ โจฮาหลานะฮะทึ่งลูกยิงครึ่งสนามของสุภชัยใจเด็ด ถึงขั้นยอมเปลี่ยนฉายาให้ใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับรวมอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับสรุปข่าวฟุตบอลไทยกับแอดมินเม้งในช่อง MJ Sport นะครับว่าแล้วเราไปจวดกันเลยทีเดียว เราเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับโด่งดังเป็นพลุแตกตอนนี้นะครับสุภโชคของเราเป็นตัวจริงตัวหลักนะครับเป็นตัวแบกทีมกันเลยทีเดียวในแนวรุกของซัปโปโรนะครับโดยล่าสุดญี่ปุ่นยังยอมนะครับท่านผู้ชมสื่อเจลีกได้โพสต์ยกให้สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยหลังประเดิมเกมแรกในศึกเจลีกนะฮะ โดยสุภโชคสารชาติของเรานะครับแนวรุกทีมชาติไทยถูกตั้งต้นสกัดญี่ปุ่น คอนซาโดเลซัปโปโรส่งลงยืนเป็น 11 ตัวจริงในทันที ในเกมนัดเปิดฤดูกาลเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมครับลงเล่นไม่ใช่ลงเล่นแค่ 10-20 นาทีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับตอนนี้เป็นตัวหลักตัวจริงลงเล่นครบ 90 นาทีนะจ๊ะ โดยยืนประจำการในตำแหน่งแนวรุกทางฝั่งซ้ายนะฮะพร้อมกับลงเต็มเกม 90 นาทีล่าสุดสื่อเจลีกญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ โพสต์ยกให้สุภโชคสารชาติสร้างผลงานเกมแรกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทั้งการเล่นเกมรุกและเกมรับนะครับแล้วก็การสร้างสรรค์เกมรุกให้กับคอนซาโดเลซัปโปโรพร้อมนะครับว่าชูจะเป็นแกนหลักให้เกมรุกของซัปโปโรหลังจากนี้ต่อไปนะครับนี่ ก็คุ้มค่านะครับสุภโชคนี่ต่อสู้มานานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมยังจำได้ไหมตอนแรกๆมาเนี่ย เพื่อนไม่ยอมส่งบอลให้แล้วก็ได้ลงเล่น ได้ลงเล่น5นาทีบ้าง10นาทีบ้าง2นาทีบ้าง30วินาทีก็ยังมีนะครับตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเป็นตัวหลักเลย โดยสุภโชคสารชาตินะครับ ก็โด่งดังนะตอนนี้โดยเจลีกญี่ปุ่นเนี่ยได้โพสต์เลยนะครับโดยข้อความที่โพสต์นะครับมีข้อความว่า สุภโชคสารชาติกับการลงสนามครบ90นาทีตั้งแต่นัดแรกพร้อมเป็นแกนหลักในแนวรุกของทีมสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมในเกมแรกของฤดูกาลดาวยิงทีมชาติไทยรายนี้พร้อมแสดงศักยภาพบนเวทีเจลีกฤดูกาล 2024 แล้ว สุดยอดนะครับเจ้าเช็คของเรานะครับแล้วก็เสื้อทีมเยือนของซัปโปโรก็สวยไม่หยอกนะครับสีขาวแถบน้ำเงินนะฮะน่าซื้อมาเชียร์จริงๆนะครับแล้วปักชื่อสุภโชคนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะโอ้ยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกต้อง ตั้งสติดีๆนะครับแล้วก็ซ้อมให้หนักขึ้นล่าสุดนะครับเอกนิษฐ์ปัญญาประเดิมนัดแรกกับอุระเรดไมมอน แต่ทีมพ่ายคู่แข่งไป 2-1 นะฮะ เจ้าหนังสือนะฮะเอกนิษฐ์ปัญญาได้ลงสนามนัดแรกแล้วนะครับกับอุระเรดไมมอนแต่ว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชคนใหม่เพอร์มาติอัสโมนะครับโดยในเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องพบกับ โทซิกิซิตี้เอสซีนะครับทีมจากลีกภูมิภาคหรือว่านอกลีกนะครับมาขออุ่นเครื่องด้วยแพ้กับทีมนอกลีกนะฮะผลปรากฏว่าทีมทัพปีศาจแดงแห่งเอเชียอุระเรดไดมอนด์พ่ายกับคู่แข่งไป 1-2 โดย1ประตูของอุระเรดไดมอนด์ที่ยิงได้ก็มาจากโซยะนากาจิมะนะครับ ก็บทสรุปยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงแต่อุ่นเครื่องนะครับโอ้โหก็เหตุกันโพด ยอมทิ้งทีมชาติไทยมา pre-season ด้วยก็ยังไม่ได้ลงเลยนะครับอันนี้แอดมิน ก็คงคิดว่าน่าจะเป็นระบบการเล่นนะครับที่ทางด้านโค้ชคนใหม่ของอุวะเรดเดมอนนะครับปรับ มันก็เลยยังทำให้เจ้าบุ๊กหรือว่าเจ้าหนังสือของเรายังไม่ได้ลงเล่นนะครับ สำหรับ เปิดศึกเจลีกมา1เกมนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะเข้าระบบไหมนะฮะเพราะเปลี่ยนกุนซือนะครับ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปอุระเรดเดมอนนะครับจะมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของโตเกียวเวอร์ดี้นะฮะในวันอาทิตย์ที่3มีนาคมนี้ที่สนามไซตามะสเตเดียมตามเวลาประเทศไทย 14.00 น.ถ่ายทอดสดทาง AIS Play ช่องสยามกีฬาสปอร์ต 4 นะครับ ก็ติดตามด้วยแล้วกันว่าจะได้ลงเล่นไหมนะครับสำหรับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับเป็นห่วงฟอร์มอยู่เหมือนกัน ไม่เจ็บไม่อะไรนะฟิตเลยแต่ว่าอาจจะยังต้องรอโอกาสต่อไปนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลย โจ้ห้าหลาทึ่งลูกยิงครึ่งสนามของสุภชัยใจเด็ดถึงขั้นยอมเปลี่ยนฉายาให้ใหม่นะครับ ไปเปลี่ยนฉายาให้เขาเนี่ย เป็นฉายาอะไรนะครับต้องไปติดตามนะครับจะเพาะหรือไม่เพาะ งานนี้ถึงกับข่าวต้องเปลี่ยนฉายาให้ใหม่เลยนะฮะโจฮาลานะครับสรยุทธชัยคำดียอดตำนานกองหน้าทีมชาติไทย ได้เห็นช็อตยิงมหัศจรรย์ของสุภชัยใจเด็ด ที่ซัดระยะไกลครึ่งสนามนะฮะให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกดตุนข่ายใส่โปลิศเทโร FC นะครับโดยได้เปลี่ยนฉายาให้ใหม่นะครับเป็นสุภชัยเบคแฮมไม่ใช่ชัยคำดีแล้ว เรียกได้ว่าเปลี่ยนฉายาเป็นสุภชัยเบคแฮมนะครับ โดยเห็นเจ้าอามยิงเกือบครึ่งสนามวันนี้ขอเปลี่ยนชื่อให้เป็นสุภชัยเบคแฮมไม่ใช่ชัยคำดีแล้วล่ะยอดเยี่ยมจริงๆนะครับโอ้โห ก็ เล่นคนละตำแหน่งนะครับสุภชัย ใจเด็ดเนี่ยเล่นทางนั้นกองหน้าตัวเป้านะฮะส่วนเบคแฮมกองกลางนะครับกึ่งปีขวานะครับ คอสบอลแม่นๆนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ดิโก้ หลุยส์ซันโตผู้เปลี่ยนบุรีรัมย์ได้โพสต์ช็อตเลก2อย่างโหดนะฮะ ดิโก้ หลุยส์ซันโตนะครับบุคคลสำคัญที่มีส่วนมีการเปลี่ยนแปลงให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลกที่2ฟอร์มโหดพุ่งแซงรั้งอันดับที่1ของตารางคะแนน โดยได้โพสต์ช็อตนั่งชมเกมที่ตัวเองเลือกมากับมือส่งให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่าง กิโยโม บิโซลี่แนวรุกชาวบราซิล overhead kick โชว์ฟอร์มอย่างโหดกดไป4ประตูพาทีมถล่มปริสเอโร FC ไปถึง 6-2 ยิงรวมไปแล้วนะครับกดให้กับประตูบุรีรัมย์ไปถึง8ลูกแล้วนะฮะตอนนี้นี่คือสูตรสำเร็จที่ดิโก้ หลุยส์ซันโตจัดอย่างงามให้กับบุรีรัมย์เลกที่2ถึงกับผงาดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ นักเตะคนนี้นะนั่นก็คือ ทางด้านของกิโยโม บิโซลี่นั้น ดิโก้ หลุยส์ซันโตเป็นคนแนะนำนะครับแล้วก็เป็นคนเขาเรียกว่าชักชวนมาเนาะหรือว่าเป็นคล้ายๆว่าเป็นเอเย่นนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับเขาก็เลย ได้รับเครดิตไปนะครับตอนนี้กำลังเล่นดีเลยกิโยโม บิโซลี่นะครับ ยิงประตูไปแล้ว8ลูกนะครับตอนนี้โหดจริงๆและล่าสุดตีลังกายิงเข้าได้ด้วยนะฮะ เราปิดท้ายกันที่ ซิโก้เปิดใจวินาทีคว้าชัยชนะประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่ทำได้ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะอดีตกุนซือทีมชาติไทยได้สร้างปรากฏการณ์กระหึ่มลีกเวียดนามนะครับโดยพาฮานอย FC บุกเฉือน ซองลำเนงอันไป1-0 พาทีมคว้า3แต้ม2นัดติดต่อกันแล้วนะครับโดยชัยชนะเหนือซองลำเนงอัน ในครั้งนี้นะฮะเป็นชัยชนะครั้งแรกของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่สามารถทำได้บนถิ่น วินสเตเดียมหลังจากตลอด 3 ปีที่ผ่านมานะครับโค้ชซิโก้ไม่สามารถพาทีมบุกมาเก็บชัยชนะที่สนามแห่งนี้ได้เลย โดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเปิดใจถึงชัยชนะดังกล่าวนะครับโดยระบุว่าการมาเยือนที่วินสเตเดียมนั้นไม่ง่ายเลยนะฮะตลอด 3 ปีที่ผ่านมาส่วนตัวผมยังไม่ชนะในสนามนี้เลย นัดนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับผมจริงๆซีซั่นนี้ทรงลามก็มีผลงานที่ดีมีนักเตะอายุน้อยหลายคนได้ยังเล่นได้ดีมากแต่เราโชคดีที่เอาชนะมาได้ของฮันฮานอยยังคงต้องปรับปรุงอีกมากเพื่อการแข่งขันกับทีมชั้นยอดต่อไปนะครับผมต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อพัฒนานักเตะให้เล่นได้อย่างน่าประทับใจมากขึ้นเพื่อเอาใจแฟนๆแบบนี้ผมมีการทดลองหลายอย่าง ผมอยากให้ผู้เล่นแข่งขันกันเองมากขึ้นเพื่อช่วยระดับคุณภาพของทีมต่อไปนะครับ ดีใจด้วยนะครับสำหรับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับกับช่อง MJ Sport นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ